สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำเทศนาเรื่องหนึ่งนะฮะ ชื่อคริสต์มาสแห่งความหวัง พูดถึงเรื่องความหวังในช่วงคริสต์มาสแหละครับ แต่มองผ่านมุมความเชื่อแบบคริสเตียน
ใช่ค่ะ ภาพรวมๆก็คือพูดถึงความรู้สึกผิดหวัง สิ้นหวังที่หลายๆ คนอาจจะเคยเจอนะคะ พระเยซูคือคำตอบเป็นความหวังที่แท้จริง
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าแก่นหลักๆ คืออะไร ทำไมถึงโยงคริสต์มาสเข้ากับความหวัง
ค่ะ แล้วก็แนวคิดเรื่องบาปกับการไถ่บาปมันเป็นยังไง จะได้เข้าใจชัดๆกันไปเลย
โอเคครับ เริ่มแรกเลยคำเทศนานี้เน้นเรื่องสภาวะความสิ้นหวังในโลกปัจจุบันก่อนเลยนะ
อืม
พูดถึงความผิดหวัง อกหักแรงกดดันต่างๆ ที่มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายทั้งใจ
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้น่าสนใจนะคะว่าการขาดความหวังมันเหมือนเราขาดอากาศหายใจเลย อยู่ไม่ได้นาน
โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย ที่เรียกว่าบาป
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจ คือไม่ได้มองว่าบาปเป็นแค่การทำผิดนะ แต่เป็นเหมือนสภาวะที่มันทำลายความสัมพันธ์ทำให้หดหู่ แล้วก็มีพูดถึงว่าแม้จะรู้ว่าบางอย่างไม่ดี แต่ก็อดทำไม่ได้เหมือนแบบว่า ช่วยตัวเองให้หลุดออกมาไม่ได้
มีตัวอย่างเปรียบเทียบที่ผมว่าชัดมากเลยคือเรื่อง ขี้มูกหยดเดียวในแก้วน้ำใส
อ๋อ ใช่ๆจำได้ค่ะ
คือหยดเดียว แต่มันทำให้น้ำทั้งแก้วดื่มไม่ได้แล้ว ถึงแม้ว่าน้ำดีๆ มันจะเยอะกว่าก็ตาม
ค่ะ อันนี้คงต้องการจะสื่อว่าการทำดีอื่นๆเนี่ยมันลบล้างผลของบาปไม่ได้นะ ตามมุมมองนี้
และยังมีคำนวณเล่น ๆ ด้วยนะ ว่าถ้าคนดีทำบาปเล็ก ๆ วันละ3 ครั้ง พออายุ 30 ก็ปาเข้าไป 30,000 กว่าครั้งแล้ว
อืก็เป็นการเน้นย้ำให้เห็นภาพว่ามันสะสมได้เยอะนะคะ แล้วผลลัพธ์ของบาปที่พูดถึงเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่ปัญหาในชีวิตตอนนี้ด้วย แต่คือความตาย
ครับ ซึ่งก็อธิบายว่ามีความตายสองแบบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คือความตายฝ่ายร่างกายที่มาพร้อมปัญหาต่างๆ แล้วก็มีความตายฝ่ายวิญญาณหลังเราตายไปแล้ว ซึ่งอันหลังนี่คือการไปรับโทษในบึงไฟนรก
โห มีการบรรยายด้วยไหมครับว่ามันเป็นยังไง
มีค่ะ มันเป็นเหวที่มืดมิด หนอนไม่ตาย ไฟไม่ดับ ต้องทนทุกข์ทรมานชั่วนิรันดรเลย
ฟังดูสิ้นหวังมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พอพูดถึงจุดที่สิ้นหวังที่สุดเนี่ย ก็พลิกกลับมาเสนอทางออกเลย คือวันคริสต์มาส
อ๋อ จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้เอง
ค่ะ นี่คือคำตอบของพระเจ้า เพราะพระเจ้ารักมนุษย์เลยส่งพระบุตรองค์เดียว คือพระเยซูมาเกิดเป็นมนุษย์
มีการเน้นด้วยนะว่าพระองค์เลือกเกิดในรางหญ้าที่ต่ำต้อยมาก
ใช่ค่ะ เพื่อจะสื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะรู้สึกต่ำต้อยแค่ไหน ก็เข้าหาพระองค์ได้
ๆ แล้ววัตถุประสงค์หลักของการมาเกิดของพระเยซูคืออะไรครับ
ก็คือเพื่อมารับโทษบาปแทนเรานี่แหละค่ะ โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน
แต่การรับผลนี้มีเงื่อนไข
ใช่ค่ะสำคัญมาก คือต้องอาศัยความเชื่อแล้วก็การเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ใครที่ทำแบบนั้นก็จะได้รับการอภัยบาป ได้เป็นบุตรของพระเจ้า แล้วก็มีความหวังในชีวิตนิรันดร์เพราะว่าพระเยซูฟื้นคืนพระชนแล้วมีชีวิตอยู่
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ก็ยกตัวอย่างเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนที่เชื่อมาประกอบด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ เยอะเลย มีทั้งอดีตโจรที่กลับใจกลายมาเป็นศิษยาภิบาลก็มี เพื่อนที่ติดกัญชาแล้วเลิกได้หลังอธิษฐาน
โอ้ที่บอกว่ารู้สึกเหม็นกัญชาขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ หรือเรื่องผู้หญิงที่ป่วยเป็นโรคโลหิตตก 12 ปี ที่หายป่วยเมื่อไปแตะเสื้อคลุมพระเยซูด้วยความเชื่อ
ครับครับ มีเรื่องคุณยายเฉลาวที่เดินไม่ได้มานานกลับมาเดินได้อีก
แล้วก็เรื่องภรรยาเพื่อนที่เนื้องอกในมดลูกหลุดออกมาเองหลังอธิษฐานไม่ต้องผ่าตัด
พระเยซูต้อนรับทุกคนจริงๆ ไม่ว่าพื้นเพจะเป็นยังไง
ค่ะ แล้วก็มีเปรียบเทียบเรื่องความเชื่ออีกอันที่น่าสนใจคือเหมือนกุญแจ
กุญแจ ยังไงครับ
คือเหมือนมีกุญแจเยอะแยะเลย แต่มีแค่ดอกเดียวที่ถูกที่ไขเข้าบ้านได้ กุญแจดอกนั้นก็คือความเชื่อว่าพระเยซูช่วยได้จริง ๆ แล้วก็ต้องมีความปรารถนาอยากให้พระองค์ช่วยด้วย เหมือนผู้หญิงคนนั้นนะคะ
อ๋อ ที่ว่ามีคนมากมายเบียดเสียดพระองค์แต่มีแค่เธอที่หาย เพราะมาด้วยความเชื่อไม่ใช่แค่แตะเฉย
ถูกต้องค่ะ คือความเชื่อมันต้องเป็นแบบนั้น ไม่ใช่แค่การรับรู้ผิวเผิน
ๆ เข้าใจครับ แล้วสุดท้ายก็มีคำเชิญชวนเลย
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนพระเยซูมายืนเคาะประตูใจ รอให้เราเปิดรับเข้ามา เป็นผู้ช่วยให้รอด มาจัดการเรื่องบาปแล้วก็เอาสันติสุขมาให้
วิธีการก็ง่ายๆ แค่อธิษฐานด้วยใจจริงว่า พระเยซูช่วยด้วย ฉันเชื่อว่าพระองค์ช่วยได้
สรุปก็คือแก่นของคำเทศนี้จริง ๆ ก็คือการบอกว่าความหวังที่แท้จริง ท่ามกลางโลกที่มันน่าผิดหวังเนี่ย มันหาได้ด้วยการแก้ปัญหาที่ต้นตอคือเรื่องบาปผ่านความเชื่อในพระเยซู
ครับ แล้วการประสูติของพระองค์ในวันคริสต์มาสก็เลยเป็นเหมือนของขวัญแห่งความหวังจากพระเจ้ามาให้มนุษย์เรา
ประมาณนั้นเลยค่ะ
สิ่งที่น่าเก็บไปคิดต่อจากเรื่องนี้นะครับ คือเรื่องพลังของความเชื่อส่วนบุคคลกับการอธิษฐานว่ามันเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการที่เราจะเผชิญหน้า หรือก้าวข้ามความท้าทาย ความสิ้นหวังต่างๆ ในชีวิต
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่ากลไกทางความเชื่อ หรือทางจิตวิญญาณแบบเนี้ยมันมีบทบาทหรือทำงานยังไง กับวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน